ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับก่อชิดหมอนะฮะมาเช่นเคย
สวัสดีครับ ครับ มาเจอเลยกับเราสองคน
จดหมายมาจากทางบ้านนะครับคุณสราวุธ
มีจดหมายมาอีกแล้ว คุณสราวุธว่าไงครับเข้ามา
นะฮะอยากให้ไปพาไปคุยกับคุณหมอเรื่องโรคไส้เลื่อน
โรคไส้เลื่อน
โรคไส้เลื่อนนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้
เคยได้ยินบ่อยเลยนะโรคไส้เลื่อนเนี่ยหลายๆคนเพื่อนๆเนี่ยเคยเป็น
เคยเป็นไหม อ่า
โรคไส้เลื่อนเห็นเขาบอกว่าอะไรไม่นุ่งเกงในอะไรเนี่ยแล้วก็จะเป็นผมก็ไม่รู้นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว มีสิทธิ์หายหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวไปไปคุยกับคุณหมอกันได้เลย
อันนี้เน้นเลยอันนี้เน้นเลย อ่าปะ
นะฮะไปครับ
ปะ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
นายแพทย์ธีรพล อังกูลภักดีกุล ศัลยแพทย์
คุณสราวุธเนี่ยนะฮะถามเกี่ยวกับเรื่องของโรคไส้เลื่อนคุณหมอ
ครับครับไส้
นี่
ไส้
เลื่อน
เน้นเลยเน้นเลยอยากรู้ฮะ
เลื่อน
ฮะ
ไอ้ไอ้ไส้เลื่อนเนี่ยมันมันคืออะไรฮะคุณหมอฮะ
คืออะไรครับ
โรคไส้เลื่อนนะจริงๆแล้วมันก็เกิดจากว่า
ครับ
ผนังหน้าท้องเราเนี่ย มันมีจุดที่มันอ่อนแอแล้วมันก็เลยทำให้เกิดอวัยวะภายในช่องท้อง
อืม อืม
มันเคลื่อนออกมา
อ
นะ
อ๋อ
ืม
อาจจะเป็นลำไส้ก็ได้
ครับ
หรือเป็นไขมันในช่องท้องก็ได้หรืออาจจะเป็น
อืม อ๋อ
อวัยวะอย่างเช่น กระเพาะปัสสาวะในช่องท้องก็ได้ส่วนใหญ่ก็เป็นลำไส้เล็กคำว่าไส้เลื่อนนี่มันเป็นคำที่
นะ ฮะ เขาเรียกรวมมีกันไหมคุณหมอ
เรียกรวมมันไป
อ๋อ
อืม
เรียกรวมกันไปมันไม่ใช่ไส้
อ๋อ
อืม
ลำไส้อย่างเดียวไม่ใช่คือลำไส้เราเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวในช่องท้อง
ครับ
ครับครับ
ตอนนี้เวลาในช่องท้องเราเนี่ยมีจุดที่มันมีรู
ฮะ
นะมีจุดที่มันมีรูมีจุดที่มันมีช่องว่าง
ฮะ
ช่องท้องเราเวลาเราเคลื่อนไหวตัวมันมีการเบ่ง มัน
อืม
อ๋อครับ
ก็จะมีพยายามหลุดออกไปอยู่เรื่อยไส้เลื่อนเนี่ยจริงๆมัน
หลุดไป
ฮะ
เกิดได้ทั้งบริเวณผนังหน้าท้องแต่ที่พบบ่อยมากคือบริเวณขาหนีบ
ฮะ
ที่เจอเยอะมากครับ
ใช่ที่เจอเยอะมากบริเวณขาหนีบ
ขาหนีบนี่คือคือ
ใกล้ๆกับ
แถวนี้แหละ
ใช่ใกล้ๆหัวเน่าใกล้ๆหัวเน่านะฮะ
อืม
มีมีภาพดูมีภาพดูนะฮะ
หมอฮะ โอ้เดี๋ยวดูรูปดูรูป
มีภาพดูอันนี้อันนี้คือรูปนะครับอันนี้คือรูปรูปผนังช่องท้องอันนี้คือใน
อยาก เห็น
อ๋อ
ท้อง
ครับ
อืม
อันนี้คือผิวหนังนะฮะ
ข้างนอกด้าน
ครับ
อ่า
นอก
ผมจะจะแสดงให้เห็นว่าทำไมไส้ถุงไส้เลื่อนคือสีเขียวเนี่ยนะเป็นเยื่อบุช่องท้องอย่างนี้แหละ
ครับ
อืม
เยื่อบุช่องท้องกับถุงไส้เลื่อนอันเดียวกัน
อ
ครับ
มันจะมีการ
ืม
เอ่อถ้าเรามีความดันในช่องท้องสูงขึ้น
อ๋อ ครับครับ
ความดันในนี้สูงขึ้นนะฮะ
ครับ
จากสังเกตเห็นในรูปนี้ไอเรื้อรังเบ่งปัสสาวะต่อมลูกหมากโตนะ
ครับ
มันก็เบ่งมากขึ้นเรื่อยๆถุงก็ยื่นออกมา
มันจะอัดมาก็ดันออกมา
บริเวณที่เป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดในร่างกายคือช่องท้องตรงนี้
ครับ
ครับ
ตรงขาหนีบนะฮะ
อืม
มันก็เคลื่อนออกมาพร้อมกับ ไอ้ถุงอัณฑะได้
คุณหมอฮะไอ้สีเนื้อเนื้อนี่ก็คือกล้ามเนื้อไหมฮะ
อืม
ใช่กล้ามเนื้อ
อ๋อเพราะคือมันมันอยู่ปลายกล้ามเนื้อแล้ว
ใช่มันไม่ยึดกล้ามเนื้อเราไม่ยงมายึดนะไม่ปิดหมด
เพราะ อืม ครับครับ
นะฮะไม่ปิด
คือไอ้กล้ามเนื้อแถวนี้อาจจะแข็งแรงแหละแต่ตรงปลายมันมันคงไม่แข็งแรงอืม
ใช่ใช่ มีช่องว่างมีช่องว่าง
อืมอืมอืม
มีช่องว่างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไอมากๆถึงถึงตรงนี้เราจะมีซิกแพคก็เหอะ
อ่าใช่เกิดได้
ถูกไหมฮะอย่างนักกีฬาบางคนนี่ซิกแพคเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
แข็งแรงมากถูกไหมจะบอกกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงก็เป็นไปไม่ได้
ได้ อ่า
แต่ว่ายังเป็นไส้เลื่อนก็เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ติดไงคุณติ๊ก
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหมคุณไปไอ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 มากๆแรงดันมันเพิ่มปุ๊บไอ้นี่ก็เหมือนลูกโป่งอ่ะ
ถูกต้อง มันก็มัน มันมาปิ้น ปิ้นมาทางรูนี่เลยอ่
อ่า
มันคงไม่ใช่
า
อ๋อ
ว่าไอแบบใช้อะไรก็ได้ที่ทำให้ความดัน
เกิดแรงเบ่ง
ความดันในช่องท้อง
ครับ
อื
สูง
ครับ
ม
อ่า
นะงั้นคนที่เป็นในท้องมาร ตับแข็งมีน้ำในช่องท้องเยอะ
ครับ
ก็เจอได้บ่อยเลยไส้เลื่อน
โรคไส้เลื่อนนั้นจริงๆแล้วก็คือการที่อวัยวะภายในช่องท้องเกิดการเคลื่อนตัวไหลไปผิดที่ซึ่งก็เกิดได้จากหลายอวัยวะแต่ส่วนมากมักเป็นที่ลำไส้เล็ก โดยจะเกิดได้หลายตำแหน่งของช่องท้องเลยทีเดียว แต่ที่พบบ่อยๆมักจะเป็นที่บริเวณขาหนีบกันครับ ถ้าดูภาพช่องท้องจากด้านข้างก็จะเห็นได้ว่าในช่องท้องของเราจะมีจุดที่อ่อนแอไม่มีกล้ามเนื้อมากั้นอยู่ และถ้าในคนที่มีความดันช่องท้องสูง ความดันก็จะเบ่งเอาเยื่อบุช่องท้องซึ่งเป็นเหมือนถุงที่หุ้มไส้เราอยู่นั้นดันออกมาผ่านเจ้าช่องนี้ไหลลงไปยังบริเวณขาหนีบ และอาจไหลต่อลงไปในถุงอัณฑะได้ และสาเหตุที่ทำให้ความดันในช่องท้องสูงก็มีมากมายเลยครับเช่นการเบ่ง ไอเรื้อรังนานๆ เกร็งหน้าท้องบ่อยๆมีน้ำในท้องมากๆหรือโรคต่างๆเช่น ต่อมลูกหมากโต ตับแข็งและอื่นๆที่เป็นปัจจัยทำให้ความดันในท้องมากขึ้น นอกจากนั้นในคนอายุมากก็อาจมีปัญหาจากการหย่อนยานของเยื่อบุช่องท้องนี้ได้เช่นกันครับ
คุณหมอ
คนไข้จะมีความรู้สึกปวดถ่วง
ปวดถ่วง
เขาเรียกว่าปวดถ่วงไม่ใช่
ปวดทวง
ไอ้ปวดพอรู้ฮะไอ้ถ่วงนี่
ปวดอย่างเดียว
เฮ้ยมันนวงนวง
เป็นไง
ปวดถ่วง
ผมผมเคยเป็นนะ
หน่วงหน่วง
ปวดดวงหน่วง
ตอนเด็กๆนวงนวงโทษนะคุณหมอ
ใช่ใช่ เหมือนอะไรจะหลุดออกมา
อ่าเออความหมายคืออย่างนั้น
อ่านะหรือหรือบางคนอาจจะเจ็บเลยเจ็บ
อาการเจ็บอาจจะเจ็บ
อืม
เจ็บเลยใช่
เลยอ๋อ
เจ็บนี่คือหมายว่าเจ็บตรงถุงอัณฑะหรือว่า
ใกล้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 ๆ
ใกล้ๆแถวนั้น
อันนี้ถ้าเรามาพูดถึงชนิดของไส้เลื่อน
ครับครับ
ครับครับ
นะ
ครับ
ชนิดของไส้เลื่อนเนี่ยบางคนก็มาบอกว่ามีก้อนเข้าๆออก
อืม
ไอ้พวกนี้ก็คือเป็นแบบมีไส้เลื่อนที่แบบเข้าได้เออออกได้เข้าได้
ก้อนเข้าๆออก อืม อืม
พวกนี้เราก็สามารถจะ นัดวันผ่าตัดได้
อ๋อครับ
แนะนำคนไข้ได้
อืม ครับ
อีกชนิดหนึ่งคือมันออกไปแล้วแล้วมันมันกลับไม่เข้าเลยในกรณีที่ออกรู
มางู
ออกมา
รูรูช่องว่างมันเล็กรูช่องว่างมันเล็กแล้วมันออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
เออ
แล้วอวัยวะที่มันออกไปมันบวม
อืม
เลือดมันไหลกลับไม่ได้อวัยวะนั้นก็บวมพอบวมมากขึ้นก็กลับเองไม่ได้ พวกนี้ก็อันตรายแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
พวกนี้ถ้าเราเจอคนไข้เราก็ต้องบอกว่าคุณต้องรีบผ่าตัดแก้ไขเพราะไม่งั้นมันจะเป็นที่ชนิดที่อวัยวะนั้นตายได้
อืม
ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
เพราะมันขาดเลือดเดี๋ยวมันขาดเลือด
ขาดเลือดมาเลี้ยง ใช่
มันโดนรัดไงมัน
อืม
ถ้าเกิดอวัยวะนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ไขมันเป็นอะไรมันก็ไม่เป็นไร
โดนรัด ครับ
ครับ
อืม
ถ้าเป็นลำไส้ก็อาจจะโชคร้ายเป็นอีกชนิดหนึ่ง
อืม
มีลำไส้อุดตันด้วย
อ
อ๋อ
ื ม
นะแต่ว่าไส้เลื่อนนี่ไม่ได้หมายว่าเจอเฉพาะในผู้ใหญ่นะฮะ
เออ
ในเด็กๆบางคนมันมีถุงมาแต่กำเนิด
อืม
เหตุผลเพราะว่าอะไรถุงลำไส้เราเนี่ย
ครับ
มันยึดติดกับถุงอัณฑะ
อ่าอ่า
ครับ
ถุงอัณฑะเราแต่ก่อนมันอยู่หลังช่องท้องแต่เราตอนที่เราอยู่ในช่องท้องเนี่ยเราอยู่ในท้อง
ครับ
เดี๋ยวนี้นะ
แม่เนี่ย
ไอ้เส้นเนี้ยนะฮะแต่ก่อนอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ มันอยู่หลังช่องท้อง
ตอนเราอยู่ในท้องแม่โอ
อยู่ในท้องแม่
อ่ามัน
แล้วก็มัน
้
แล้วไงฮะ
วิวัฒนาการมันก็ค่อยๆเคลื่อนมาเคลื่อนมาจนเราคลอดออกมาแล้วเนี่ย
มันมาอยู่
มันก็
มันก็เลยไปอยู่ตำแหน่ง
อยู่ที่ถุงอัณฑะแล้ว
อ๋อ
แล้วคนมีอายุหน่อยเนี่ยผนังตรงนี้มันหย่อนยาน มันหย่อนยานมาก
อืม อืม
ครับครับ
มันก็มีโอกาสเกิดได้
ครับ
อืมฉะนั้นคนที่หลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยปล่อยไม่นุ่งกางเกงใน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่นุ่งอันเนี้ยคำถามของคุณติ๊กเขาเลยก็มีไม่นุ่งกางเกงในเป็นไส้เลื่อน
เนี่ย เป็นไส้เลื่อน
ผมว่าไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้เป็นไส้เลื่อน
ไม่ได้เป็นปัจจัยนะฮะอ
ไม่เกี่ยวเลยอันนี้ไม่เกี่ยวเลยอ่า
ื ม
ครับ
ผู้หญิงมีสิทธิ์เป็นไส้เลื่อนไหมฮะ
เป็นได้
เอาละสิครับท่านผู้ชม ผู้หญิงก็เป็นไส้เลื่อนได้ด้วย แต่จะเป็นยังไงนั้นคงต้องรอชมกันช่วงหน้าละครับ ตอนนี้ไปชมช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
บนบนหนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้าร่างเก้าสิบร่างเก้าสิบ วันนี้มาเป็นที่บนที่นี่หนูสองบนร้อยสามสิบบวกกับร้อยที่สิบเป็น
เฮ้ย
ร้อย
อะไรค่าหนังค่าเขา
อะไร
นี่นี่เล่นหวยใต้ดินนี่
ไม่ใช่ไม่หัวใจดิน
ร้อยบนร้อยยี่สิบล่างแปดสิบตำรวจ
แม่ อย่าอย่าเรียกตำรวจตำรวจนี่เดี๋ยวตำรวจมาก็จับไปดีไปเรียกตำรวจทำไมอ่ะ
ตำรวจ หวยใต้ดินเนี่ยอย่างเงี้ยมัน่โพยไหมเนี่ยบนร้อยยี่สิบล่างแปดสิบ
ไม่ใช ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือลุงไปโรงพยาบาลมา
ไปโรงพยาบาล
ไปวัดความดันความดันแต่นี่เราก็งงไงความดันไอ้ข้างบนเขียนหนึ่งสองเจ็ดกลางกลางแปดสิบลุงก็งงหมายความว่าอย่างไงลุงก็มาจดไงลุงอยากรู้อ่ะไอ้ข้างบนกับข้างล่างมันคือหมายความว่ายังไงเออ
อ๋อ เออผมก็อยากรู้เหมือนกัน เออคุณหมอครับไอไอตัวเลขความดันโลหิตของคนเราเนี่ยนะครับไอตัวบนคืออะไรตัวล่างคืออะไรเนี่ย
อยากรู้อยากรู้
งงเหมือนกันนะฮะอยากรู้ฮะ
ค่าความดันโลหิตเนี่ยจะมีสองค่านะคะ คือตัวบนที่เป็นตัวเลขที่ปกติคือหนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอด ส่วนตัวล่างเนี่ยก็คือ แปดสิบ เป็นมิลลิเมตรประหลอด ทีนี้ตัวบนกับตัวล่างต่างกันตรงที่ว่าตัวบนเป็นค่าที่เราวัดเวลาขณะหัวใจบีบตัว ดังนั้นมันก็จะได้ค่าสูงกว่าตัวล่าง ซึ่งเป็นการวัดความดันโลหิตในขณะที่หัวใจคลายตัว ทีนี้ถ้าเป็นโรคความดันโลหิตสูง ก็นิยามของมันก็คือตัวบน หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือมากกว่า ตัวล่าง เก้าสิบ หรือมากกว่า สำหรับความดันโลหิต ต่ำกว่าปกติเนี่ยตัวบน ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด และตัวล่างต่ำกว่า หกสิบ มิลลิเมตรประหลอด ก็จะเป็นสิ่งที่เราเป็นห่วง เพราะฉะนั้นต้องมาหาสาเหตุว่าเป็นจากอะไร มีหลายสาเหตุมากมาย
อ๋ออย่างนี้ลุงก็รู้แล้ว
อ๋อเห็นไหมล่ะทีนี้เรารู้กันแล้วนะท่านผู้ชมฮะ ต่อไอ้ตัวเลขบนคือตัวบีบ
ไอ้ ตัวบีบ
เลขตัวล่างคือตัวดูด
ตัวดูด
เวลาคลายออกอ๋อ
อ๋อเข้าใจอ่ะ
ไอ้ติ๊ก ไอ้ติ๊ก
เอา
อุ้ย
อยู่นี่นั่นเองเหรอ
เอา
เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่พี่
ฮะ ตามหามาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ไปทำอะไรลุงให้อย่างนี้ได้ไง
ลูกอะไรกันเล่าเจ้ามือรับหวยเจ้ามือรับหวย
ทำลงอย่างนี้
จะมือหวยอะไรลุง
เป็นลูกอะไรเล่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฝุ่นเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยปลอมตัวมาชัดๆดูหน้าดูตาขนาดนี้ที่นี่เนี่ยปลอมตัวมาตั้งนานเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห เหรอ โอ้ โหย
รอยตีนกาที่ไหนออกหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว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 ตกลงเจ้ามือหวยเหรอ
เจ้ามือหวยนะเนี่ย
เอาแล้วก็ปลอมตัวทำไมอ่ะ
อะไร
ชอบเบี้ยวหลายครั้งแล้วเนี่ย
จริงหรือเปล่า
ใช่
ไม่จริง
งวดที่แล้วปลอมตัวเป็นหมาขี้เลือนแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนซะด้วยเลย เนี่ยทำประจำเลยไปเลย
ไปไป
มากแล้ว
ไปเก็บไว้
หวยเนี่ย
หัวหลุด
หวยที่ซื้อไปเอามาจ่ายเราได้
โอ้ยตายแล้ว
เออ
หลายครั้งแล้วเนี่
เรียก
เออ
ยหลอกคนอื่นนะ
ตำรวจจับเลยดีกว่าตำรวจตำรวจตำรวจมาจับเจ้ามือหวย
ตำรวจเหรอ
ตำรวจตำรวจ
ตายแล้วตำรวจตำรวจมาตำหนีเลยตำรวจมาเฮ้ย
ตำรวจ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล
ครับ
ผู้หญิงมีสิทธิ์เป็นไส้เลื่อนไหมฮะ
เป็นได้ครับ
นี่
ผู้หญิงก็เป็นได้
นี่
ผู้หญิงเป็นได้ได้เหมือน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 กับผู้ชายเนี่ย
ก็ ผู้หญิงอวัยวะก็เหมือนผู้ชายดิคุณ
แล้วเหมือนยังไงอ่ะ
ก็มันออกทางนี้มันไม่ได้ออกตรงนี้มันออกที่นี่นี่
อ๋อไอ้ด้านนี้เหมือนกันอ่า
ผู้หญิงก็มีกล้ามเนื้อท้องไหม
มีมีอ่า
มี
ในโรงพยาบาลเราก็เจอผู้หญิงคนไข้ก็จะบอกเลยว่ามีปวดถ่วงเหมือนอะไรไหลออกมา
เออ
คนไข้ก็จะบอกเลยมีเหมือนอวัยวะอะไรไหลออกมาผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเอาไว้กล้ามเนื้อตรงนี้เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
แต่เราเจอในผู้หญิงน้อยกว่าผู้ชาย
เออแปลก
เพราะเพราะ
อุบัติการอย่างที่ผมบอกเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางเดินของถุงอัณฑะ
อ๋อ
มัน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 เคยเป็นถุงกระทะมันเคยหดเข้ามาก่อนเพราะผู้หญิงก็ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่มีถุงกระทะอยู่ตรงนี้ไงแต่พอเป็นชายมันจะมีมามีทางเดินมาแต่มาแต่อ้อนแต่ออกไง
อ๋อ อ๋อ อ่า อ๋อแล้ว
หรือปัจจัยอย่างอื่นผมว่าอาจจะเป็นปัจจัยทางกายภาพอ่ะ
เออ ฮะ
ผู้ชายมีกิจกรรมมี
อ๋อ
การทำงานอะไรที่หนักกว่าอะไรกว่า
อืมอืมอืมทีนี้เราก็ตรวจได้คนนี้
ครับ
ใช่
เขาบอกว่าเนี่ยตรวจตรวจตรวจรักษาตรวจยังไงฮะตรวจก่อนจะไปรักษาตรวจยังไง
วิธีวิธีตรวจ
จริงๆการวินิจฉัยไม่มีอะไรมากสำหรับไส้เลื่อนนะคงใช้
ฮะ ต้องไปเอ็กซเรย์ไหมอะไรไหม
ไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็น
ซีทีสแกนไหม
คงไม่จำเป็น
โอ้โห
โอ้เป็นเรื่องใหญ่เลย
เอ็กซเรย์ยังไม่ต้องดูจีดีสแกน
วิธีการวินิจฉัยหลักก็คือตรวจร่างกาย
ครับ
นะฮะต้องตรวจร่างกายตรวจตรงตำแหน่งที่เป็นไส้เลื่อนนั่นแหละ
อ
ว่า
ื
อันที่หนึ่งมีไส้เลื่อนจริงไหม
ม
ครับ
อืม
ไส้เลื่อนที่ออกมามันเป็นยังไง
อืมถ้าเรารักษาแล้วมันจะมีสิทธิ์หายไหมหายขาดไหมคนเป็นไส้เลื่อนเพราะว่าผมว่าเขาทรมานนะเนี่ยถ้าเดินแล้วก็
เออ
ครับใช่
เดินมากๆหรือเล่นกีฬาก็ไม่ได้วิ่งอยากชอบจ็อกกิ้งก็ไม่ได้แล้ว
ใช่
อ่า
พวกนี้เวลาเราเจอคนไข้เราก็บอกว่า คนไข้ต้องได้รับการผ่าตัดก็มีโอกาสหาย
อืม
อ่ามีโอกาสหาย
แต่คำว่าโอกาสหายนี่มันหมายว่าไม่เป็นอีกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่อย่างนั้นมัน
ครับ
ยังมีโอกาส
มีโอกาสเป็นซ้ำ
อ่า
ก็สามารถเป็นเป็นได้อีก
แต่ตัวเลขตัวเลขปัจจุบันที่เราวิวัฒนาการเรื่องการผ่าตัด
ครับ
มีความรู้มากขึ้น
ครับ
โอกาสเป็นซ้ำก็น้อยลงมาก
แล้วรักษาวิธีการรักษา
วิธีการรักษาก็ก็ต้องเป็นวิธีการผ่าตัดเพราะว่าอันนี้มันเป็นโรคจาก
ครับ
โครงสร้างที่ผิดปกติ
กินยาไม่หาย
กินยาไม่ได้การผ่าตัดก็มีทั้งผ่าตัดเรียกว่าผ่าตัดแบบเปิด
ฮะ
กับแบบ เจาะกล้องผ่านทางหน้าท้อง
เอาแบบแบบไอ้จุรูเล็กๆกันนะคุณหมอนะฮะ
ใช่ คือโดยหลักการมันคือผ่าตัดแบบเปิดแล้วเราเราก็ผ่าไปตรงตำแหน่งที่เป็นไส้เลื่อนเลยแล้วก็ไปเย็บซ่อมมัน
อืม อืม
ผ่าตัดหน้าเอ่อเจาะกล้องทางหน้าท้องเราก็เจาะไปแล้วไปซ่อมด้านหลังมัน อันนี้คือผ่าตัดแบบเปิด
ฮะฮะ
ก็ก็ลงไปลงมีดประมาณสัก สี่ถึงห้า เซนติเมตร สี่เซนติเมตรประมาณนั้น
โอ้โหก็เล็กนะ
แต่ผ่าตัดแบบเปิดเนี่ยเรา
ฮะ
เราโดยส่วนใหญ่เราจะแนะนำในคนไข้ที่เป็นข้างเดียว
ครับ
แล้วก็เพิ่งเป็นครั้งแรก
ครับ
อ๋อเป็นครั้งแรก
ในกรณีใช่ในกรณีที่เป็นสองข้าง
ครับ
เราเจอนะคนไข้บางคนเป็นสองข้างเลย
โอ้โหเลยฮะเบิ้ลเลยฮะโอ้เลยฮะ
ใช่ สองข้าง
โอ้โห
ในสองข้างเนี่ยเรา
balance เนี่ย balance โชว์ไงโชว์ตับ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 เดิน
เราจะผ่าตัดแบบใช้กล้อง
ฮะ
เพราะว่าแผลเท่าเดิม
ครับ
อืม
ซ่อมได้สองข้าง เราก็เปิด
อันไหนที่มันไหลออกมาคุณหมอ
เปิดชีทอันนี้เอ่อเปิดชีทอันนี้แล้วก็จะไปเจอถุงที่ทางเดินของถุงอัณฑะ
เปิดชิ้นชิ้นนี้อีก อืม
ครับ
อันนี้คือถุงไส้เลื่อน
อ่าโอเค
ก็จะมีถุงที่มันจะยื่นออกมาพร้อมๆกัน
ครับครับตัดออกไหมคุณหมอ
เราก็เลาะตัดออกตัดถุงนี้ออก
อ๋อตัดทิ้งตัดทิ้ง
แต่ว่าเรา รัดยัดอวัยวะที่ยื่นออกมานะกลับเข้าไป
ครับ
อ๋อแต่ตัดเฉพาะถุงไส้เลื่อน
ถุงเฉพาะถุงเฉพาะถุง
ตัดเฉพาะถุงไส้เลื่อนออกไม่ใช่ตัดไส้ขาดไปนะครับสมมติว่า
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าอวัยวะแบบเป็นเป็นกระเพาะปัสสาวะออกมาแล้วตัดกระเพาะปัสสาวะออกไปก็ไม่ใช่นะตัดเฉพาะถุงไส้เลื่อนออกไปเหมือนที่คุณหมอบอก
ใช่ ใช่ แต่ในกรณีที่อวัยวะยังดีอยู่นะ
ครับครับ
ครับ
ถ้าเรามาช้ามากอวัยวะมันเน่าก็ต้องตัดอวัยวะ
เริ่มเน่าแล้ว ครับครับครับ
อ๋อครับครับ
อืม
แล้วนี้คือเป็นรูปที่ใส่ผนังเทียม
อืม
คือปัจจุบันนี้เนี่ยการผ่าตัดแบบเปิดมันมีทั้งแบบใส่ผนังเทียมหรือใช้เนื้อเยื่อคนไข้เย็บกันเอง
อืมก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าการวิจัยต่อๆมาเนี่ยใส่ผนังเทียมเนี่ยโอกาสเป็นซ้ำน้อยกว่า
อืมก็เรื่องแบบนี้
เพราะว่ามันไม่มีความตึง
ครับ
เทคโนโลยีนะคุณหมอนะ
มันไม่มีความตึงเลยแต่ถ้าเกิดเราเย็บเนื้อเยื่อกันเองเนี่ยคนไข้จะตึงมาก
ครับ
อื
อืม
จะเป็นซ้ำได้สูง
มอ่ะโอเคคุณหมอครับเดี๋ยวเราไปลองตรวจกันไหมว่า
ครับ ได้ฮะได้
ตรวจร่างกายโดยพื้นฐานจะเป็นยังไงได้ไหมฮะ
ครับครับ
อ่ะไปตรวจได้ไปตรวจไป
อ่า
ครับครับ
ตรวจไปตรวจ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับว่าโรคไส้เลื่อนนี้เขามีวิธีการตรวจยังไงกันบ้าง ครู่เดียวครับ เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้คุณซูโม่กิ๊กก็จะขอให้คุณหมอทำการสาธิตการตรวจให้เราได้ชมกันละครับ ซึ่งการตรวจหาไส้เลื่อนนั้น คุณหมอก็จะใช้มือลองคลำดูตามจุดที่มีอาการ แล้วลองให้คนไข้เบ่งดูว่ามีก้อนอวัยวะไหลผ่านมือคุณหมอบ้างหรือเปล่า และอาจต้องคลำที่บริเวณหัวหน่าวทั้งสองข้างเพื่อเปรียบเทียบกันด้วย และในบางกรณีอาจต้องตรวจทั้งท่านอนและท่ายืนเลยล่ะครับ แหมแต่ลืมบอกไปครับว่าในการตรวจจริงคนไข้ต้องถอดกางเกงนะครับ และถ้าในผู้ชายอายุมากๆคุณหมอก็ต้องขอตรวจความปกติของต่อมลูกหมากโดยสอดนิ้วตรวจทางทวารหนักด้วยทั้งนี้ก็เพื่อคุณหมอจะได้วินิจฉัยได้อย่างแม่นยำล่ะครับ
อันนี้ยืน
คุณหมอฮะทีนี้วิธีการรักษาที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้บอกว่าผ่าตัดแต่คุณหมอผ่าตัด
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะผ่าตรงไหนอะไรยังไง
ผ่าตรงไหน ขนาดเท่าไหร่ได้ไหมเอาเอาจากผมเป็นเป็นเป็นตัวทดลองเลยได้ไหมคุณหมอฮะ
ได้ได้ ได้ได้ได้คือถ้ายืนถ้าเกิดว่าเอ่อ
ดูให้ดูให้ดูเลยเอาให้ดู
ถ้า ถ้าเป็นแบบผ่าตัดแบบเปิดใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าแบบเปิด
ผ่าตัดแบบเปิดเราก็ต้องลงมีด
ตรงไหนฮะ
สมมุติว่าตรงนี้เป็นใกล้ๆหัวเน่านะฮะ
ครับ
อ่าสมมติ
เรา
ครับ
สมมติ
ก็ลงเราก็ลงมีด ประมาณสักเนี้ย สี่เซนสี่เซน
สี่เซน สี่เซนนี่สี่เซน
ใกล้ๆสมมุตินี่เป็นหัวเน่านะฮะต้องลงไปต่ำกว่านี้นิดนึงนะ
เออ
ครับครับ
อืม
แผลก็จะประมาณขนาดนี้
สี่เซน
เพราะในกรณีที่เราวินิจฉัยข้างใดข้างหนึ่งเราก็ผ่าข้างนั้น
ครับ
นะซึ่งเราจะเราจะไม่รู้ว่าข้างอื่นเป็นหรือเปล่า
แผลประมาณนี้
ครับ
ผ่าแบบเปิดก็ต้องลงเฉพาะในคนไข้ที่เป็นข้างเดียว
ครับ
อ่าเดี๋ยวประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมองไม่เห็น
ประมาณนี้นี่
แผลก็ประมาณนี้
เอ๊ะมันอะไรบังมันเนี่ย
สี่ อะไรอ๋อไอ้นี่เหรอ
แค่อะไรบัง
อันนี้เหรอกันชน
ตรงนี้นะคุณหมอนะแต่ถ้าสมมติว่าสมมติว่าแบบแบบใช้กล้องใช้กล้องใช้กล้อง
ครับ แบบใช้กล้อง อ่าแบบใช้กล้องแบบใช้กล้องเราก็ลงแผลตรงนี้เพื่อใส่กล้อง
ตรงไหนฮะ
ตรงใต้สะดือ
ใต้สะดือแค่นี้
ใช่ใช่
ตกใจอะไร
เอง
ใช่แค่นี้
เนี่ยตกใจอะไรเนี่ย
ไม่มันผิดตำแหน่งไงมันอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้มัน
แค่นี้
เออ
เปิดไงแล้วนี่มาตรงนี้
สมมติไหนคุณหมอนะ
มีสองแผลมีสองแผล
ใต้สะดือนี่ก็ตรงนี้หนึ่งอัน
ไว้ไว้ใส่กล้องเซนหนึ่งเซนหนึ่ง
ครับ
เส้นหนึ่ง
อันนี้ใส่กล้อง
ใช่ ใส่กล้อง
เดี๋ยวคุณหมอ
ครับ
มันทำไมไม่ไม่ไปใกล้ๆมันแล้วจะผ่า
อย่าง
เออ
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ที่ผมบอกใช้กล้องนี้เราไปมองมันทางด้านหลัง
อ๋อ
มองมาทางด้านหลังไส้เลื่อน
ไปดูด้าน
แล้ว
อ๋อ
หลัง
ก็ไปรู้ว่าตรงไหนมีรูแล้วก็ใส่ผนังเข้าไปปะ
อ๋อ
อ๋อ
คือปาดจากด้านในฮะ
ปะจากด้านในด้านใน
ปาดจากด้านใน
อ๋อ
พูดผิดด้านใน
ปาดจากด้านในเออปาดจากด้าน
อ๋อ
นะ
ใน
แล้วก็ลง
นี่
ไอ้แบบเปิดที่ปาดจากด้านนอก
ลง
อ่าอัน
ใช่ใช่
อ๋อครับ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 
อันนี้ก็ ตำแหน่งนี้ก่อน
ประตูนอกประตูในใช่
อืมอืมอืม
ครับ
แล้วก็ต้องลงอีกสองสองแผลนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งสองแผลนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะผ่ากล้องโดยวิธีไหน
ครับ
อืม
ตัวผมเองก็จะลงด้านข้าง
อ๋อต้องด้านข้างอีก
ครึ่งข้างละครึ่งเซน
นิดเดียวเอง
ข้างละครึ่งเซน บางคนก็ลงตรงกลางข้างละครึ่งเซน นะครับ
แล้วแต่คนเลยอันนี้แล้วแต่
ครับครับ
ใช่
ความถนัดของแพทย์เลย
แล้วแต่ มันมีรายละเอียดของการผ่าตัดโดยใช้กล้อง
อื
อ๋อ
มผ่าตัดอะไร
ใช่
เดี๋ยวคุณหมอฮะอย่างนี้อย่างนี้ต้องเย็บไหมคุณหมอเย็บไหม
ต้องเย็บต้องเย็บ
ต้องเย็บนะฮะโอ้
เย็บนะ
แต่ว่าการผ่าตัดแบบนี้มันดีตรงที่ว่าเรามองได้สองข้าง คือบางคนเนี่ยบอกว่ามาเป็นไส้เลื่อนข้างเดียว
ครับ
ฮะ
แต่อีกข้างหนึ่งเป็นน้อยๆเราผ่าแบบนี้เราจะรู้เลยอีกข้างหนึ่งเป็นหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วถ้าอีกข้างหนึ่งเป็นเราผ่าตัดตามแผล
เออ
ที่เราทำข้างที่ คนไข้มาได้เลย
ได้เลย อ่าเหมาเลย
ผ่าได้สองข้าง แผลเดียว
ตีเหมาอ๋อ
ใช่ใช่
อืมเฮ้ยแผลนั่นมากเลยนะเออ
นี่ถ้าผ่าทางตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงตรงนี้
บางคนก็อยู่ตรงกลางนะสองแผล
มันคนตรงนี้แต่ถ้าถ้าตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยแล้วมีตรงนี้ด้วยมันก็กลายเป็นแบบพิษ
เอาล้างออกไปเลย
ไม่ออก
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปากกาละเอียดเนี่ย
อะไร ปากกาหมึกหมดแล้วหมึกหมดหมึกหมดหมึกหมดหมอบอกแล้วหมึกหมดหมึกหมด
อะไรเนี่ยเออ คุณหมอสรุปแล้วก็คือคงคุณสาวุธคงได้คงได้รับ
รับทราบแล้วเรื่องราวเรื่องโรคไส้เลื่อนที่คุณเป็นอยู่
รับทราบเรื่องราวเรียบ แล้วนอกนั้นคนอื่นๆด้วยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้หญิงนะที่คิดว่าเอ้ยเราเป็นผู้หญิง
ไม่น่าเป็น
อ่าไม่น่าเป็นมี
ครับ
คุณหมอบอกแล้ว
ผู้หญิงก็เป็น
พบ
มีโอกาส
ได้
ได้พบได้
เป็น
อ่าพบได้
อ่ามีโอกาส
เป็น
เพราะว่า
เป็น
น้อยกว่าผู้ชาย
ครับ
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของอ่าอวัยวะสืบพันธุ์เนาะคุณหมอเนาะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ไอช่องว่าง
ช่องว่างระหว่างไอ้เนี่ยไอ้กล้ามท้องกับตรงนั้นน่ะมันมีช่องอยู่ว่าอย่างนั้น
บางส่วนที่มันมันอ่า ไอตรงนี้มันมีเซนซิทีฟมันมีอะไรเล็ดลอดไปได้แหละอันนั้น
ยังไงก็แล้วแต่คือคืออย่าวินิจฉัยเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยตัวเองด้วยตนเองมาให้คุณหมอดีกว่า
นั่นแหละอันนี้สำคัญมาก แน่นอนกว่า
อย่าประนีประนอมกับเรื่องสุขภาพตัวเอง
อันนี้สำคัญเลยนะครับอันนี้เลย
นะฮะ เอาวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณหมอธีรพลอังกูลภักดีกุลนะฮะเป็นศัลยแพทย์นะครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณคร
ขอบคุณมากครับคุณ
ครับขอบคุ
ับ
หมอครับแน่
ณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณหมอนะฮะ วันนี้เราเวลาหมดแล้วนะฮะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ